สวยอ่อนหวานเกินต้านมากๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ให้ชื่อว่าเสื้อลูกไม้ผสมลินินของพิงค์นะคะ ชุดล35นะคะ เป็นชุดที่แบบว่า มีความอ่อนหวานอ่อนช้อยมากๆ หวานนะคะ ลงตัวสวยน่ารัก แล้วก็สีนะคะ ดูผู้ดีผู้ดีเลยค่ะคุณ เรามาดูรุ่นนี้กันดีกว่า มาทำความรู้จักกับ เขากันดีกว่านะคะ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากคอนะคะ เป็นคอปาดค่ะคุณ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คอก็อาจจะไม่ได้ติดคอนะคะ มีความกว้างนิดหน่อยนะคะ ทีนี้คอปาดแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนของลูกไม้นะคะ เนื้อนิ่มๆเลยค่ะคุณ นี่ ด้านในเราก็ซับในให้ด้วยผ้าลินินเรียบร้อยเลยนะคะ ชุดนี้แบบจะบอกเลยว่ามันคุ้มมาก ด้านข้างก็จะมีเป็นแขนอย่างเงี้ย แขนก็จะมีลูกไม้ผสมลินินนะคะ ความยาวของแขนตีว่าเป็น4ส่วนละกัน เพราะว่ามันมีชายที่เป็นลูกไม้แบบนี้มันก็เลยทำให้ดูยาวขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นแขนตรง4ส่วน ส่วนซิปก็เป็นซิปข้างนะคะ ผ่าด้านข้าง สวยเห็นไหมคะ ลายเขาสวยมากๆเลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังคุณจะเห็นว่าเป็นผ้าลินินแบบนี้เป็นทรงเข้ารูปนะคะ อันนี้คือด้านหน้า ด้านหลังทุกตัวจะเป็นผ้าลินิน นี่สวยมากเลย อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่แม่ค้าใส่เองนี่ก็เป็นลูกไม้เต็มตัวเลย อันนี้ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ ด้านหน้าเขาจะซับในนะคะ ส่วนด้านหลังไม่ได้ซับในเป็นลินิน เวลาสวมใส่ก็จะแบบว่าโอ้ สวยลงตัวดูดีดูผู้ดีผู้ดีอะค่ะ ดูผู้ดีผู้ดีอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องไซส์ของรุ่นนี้กันนะคะ ปกติเบอร์ของรุ่นนี้ของพิงค์อะค่ะ ปกติเลยเขาก็จะมีเบอร์ตั้งแต่ 38 40 42 44 46 นะคะ เป็นไซส์มาตรฐานของพิงค์เลย ใครใส่ไซส์ไหนก็ใส่ไซส์เดิมเลยนะคะ ทีนี้เรื่องแบบของเขานะคะ ด้วยความที่ว่ามันมีสีเฉดสีอาจจะไม่เหมือนกัน 100% นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาล อันนี้ก็น้ำตาลแต่ว่ามันออกคนละโทน ดังนั้นแม่ค้าจะไม่พูดเรื่องสีนะคะ ก็คือมันเป็นสีน้ำตาลนั่นแหละ แล้วแต่โทน เราก็เลยจะเรียกเป็นแบบนะคะ อย่างเช่น อันนี้อาจจะเป็นแบบที่1อันนี้เป็นแบบที่2นะคะ แล้วก็จะมีแบบ3แบบ4แบบ5 เดี๋ยวคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์เอานะคะ 2แบบนี้จะมีครบเบอร์นะคะ แต่ว่าแต่ละเบอร์ก็อาจจะมีไม่เยอะนะคะ ส่วนแบบ3แบบ4แบบ5ก็จะมีในเบอร์42 44 46นะคะ 2อันนี้ก็จะมี42 44 46เหมือนกันนะคะ 2แบบนี้ เดี๋ยวคุณดูว่า แบบอื่นๆมีอะไรบ้างไหมคะ ก็จะเขียนเบอร์ติดไว้ในแต่ละแบบให้ชัดเจนนะคะ ถ้าชอบแบบไหน ก็ทักมาได้ ใส่เบอร์อะไรก็ทักมาได้นะคะ สำหรับราคารุ่นนี้นะคะ รุ่นล35 ราคาอยู่ที่ 1,140 ถ้าเก็บปลายทาง 1,190 ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ 1 วัน 2 วันถึงเหมือนเคยนะคะ แม่ค้าบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าที่แบบใส่แล้วนิ่ม บางคนอาจจะไม่ชอบผ้าลูกไม้ เพราะว่ามันมีความหนา รู้สึกว่ามันหนา มันแข็งนะคะ คุณลองเอารุ่นนี้ไปนะคะ มันเป็นทั้งลูกไม้ แล้วก็เป็นผ้าลินินที่มีความนิ่มใส่สบายมากๆเลยนะคะ บอกอีกทีว่าเสื้อพิงค์หมดเร็วนะคะ รีบๆนะคะ ถ้าชอบ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ